อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
หายไปนานแมนยูคอนเฟิร์มอามัด เดียโลกลับมาซ้อมเรียบร้อย เขากลับมาแล้วอามัด เดียโลปีกอนาคตไกลปีศาจแดงพร้อมกลับมาวาดลวดลายในสนามแล้วล่าสุดลงซ้อมกับทีมได้เรียบร้อยหลังพักแข้งยาวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าอามัด เดียโลปีกดาวรุ่งชาวไอวอรี่โคสต์บาดเจ็บที่หัวเข่า และหายเจ็บกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ถือเป็นข่าวดีของปีศาจแดงก่อนเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดทำศึกพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ โดยดาวเตะจอมพลิ้ววัย 21 รับบาดเจ็บหัวเข่าจากเกมอุ่นเครื่องช่วงพรีซีซั่นกับอาร์เซนอลเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งอามัดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างถูกปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์ยืมใช้งานในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวกดไป 14 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการเล่นให้กับแมวดำรวมทุกรายการ 42 นัด เอริก เทนฮากเมินเพื่อนแนะอย่ารับงานคุมแมนยู เอริก เทนฮากกุนซือปีศาจแดงเปิดเผยว่าเพื่อนหลายคนให้คำแนะนำว่าอย่ารับงานคุมปีศาจแดงเด็ดขาด แต่เขาไม่คิดรับฟังเนื่องจากชอบลองความท้าทาย เทนฮากย้ายจากอาแจ็คมาคุมแมนยูเมื่อปี 2022 และพาแมนยูคว้าอันดับ 4 พร้อมคว้าแชมป์คาราบาวคัพเป็นถ้วยใบแรกในรอบ 6 ปีของสโมสร ด้วยเหตุนี้ปีศาจแดงจึงทุ่มเงินให้เขาเสริมทัพเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อต่อยอดความสำเร็จ แต่ผลงานของเทนฮากก็ตกต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ ล่าสุดเทนฮากคุมทีมเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 2-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยฟอร์มดีที่สุดของสโมสรในซีซั่นนี้ และเป็นการลดความกดดันลงไปได้ หลังสื่ออังกฤษพากันรายงานว่าเขาไม่ได้รับความศรัทธาจากนักเตะในทีมมากถึง 50% และเจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ต่อความเป็นไปได้ในการย้ายมารับงานคุมทีมในพรีเมียร์ลีก เทนฮากกล่าวว่าเพื่อนหลายคนเตือนว่าไม่ให้มากุมบังเหียนแมนยูแต่เขาต้องการลิ้มลองความท้าทาย ทุกคนบอกผมว่าคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จกับงานชิ้นนี้ พวกเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ผมน่ะเหรอผมต้องการความท้าทาย ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายแต่สโมสรเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมีฐานแฟนบอลที่วิเศษ ผู้คนรักแมนยูหรือไม่ก็เกลียดแมนยูไปเลยผมชอบสโมสรแบบนี้อาแจ็คก็เช่นเดียวกัน ทั้งนี้แมนยูไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันประสบความสำเร็จทิ้งทวนในปี 2013 ก่อน retire โดยเทนฮากเป็นนายใหญ่รายที่ 6 แล้วที่เข้ามารับงานหลังพ้นยุคของอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ต่อจากเดวิดมอยส์ ลุยส์ ฟานกัล โชเซ่ มูรินโญ่ โอเลกุนนาร์ โซชา และราฟ รังนิก รอยคีนเปิดชื่อ 10 แข้งแมนยูที่ควรโละทิ้ง อดีตกัปตันปีศาจแดงออกโรงชี้ผีแดงควรโละ 10 นักเตะออกจากสโมสร แต่เลือกเก็บมาคาร์ แรชฟอร์ดกองหน้าที่ฟอร์มตกสุดกัวไว้ รอยคีนถูกสอบถามว่าแมนยูสมควรโละหรือเก็บนักเตะคนไหนในทีมชุดนี้เอาไว้ ขณะสนทนาผ่านบอสแคสต์ โดยอดีตกองกลางฮาร์ดแมนเลือกจิ้มชื่อ 10 นักเตะออกมาว่าสมควรถูกตะเพิดออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ดีคอมเมนเตอร์คนดังตัดสินใจเก็บแรชฟอร์ดดาวซัลโวซีซั่นก่อนเอาไว้ แม้ซีซั่นนี้จะเล่นได้ไม่ดียิงได้แค่ 2 ประตูจาก 19 นัด และถูกดรอปเป็นตัวสำรอง ในนัดที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 2-1 ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับมาคัสเขาอยู่ในช่วงอารมณ์แปรผัน เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถ แต่หากคุณไม่ทำงานหนักและเข้าออกในทีมทุกสัปดาห์ มีการพูดคุยถึงความมั่นใจของเขา และฟอร์ดอายุ 26 ค่าตัวของเขาจะลดลงหรือไม่ อย่างไรก็ดีในการสนทนาคีนตัดสินใจว่าผีแดง ควรลอยแพนักเตะออกไป 10 ราย โดยไม่มีชื่อของแรชฟอร์ดอยู่ในโผดังนี้ กองหลัง วิกตอร์ เดเดเลฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และเฟวาราน เดียโก ดาโล จอห์นนี่ อีแวน กองกลาง โซฟิยาน อัมบราบัต คริสเตียน อีริกเซน กองหน้า อองโตนี่ มาซิยาว เจดอน ซานโช และอันโตนี่ พร้อมกันนี้รอยคีนยังเผยอีกว่านักเตะอีกกลุ่มที่เข้าข่ายเข้าใกล้ฟางเส้นสุดท้ายรวมถึงกุนซือเอริกเทนฮากด้วย ไม่ว่าจะเป็นอองเดโอนาน่า ลุคชอ อารอน วานบิซาก้า และแม็กโทมิเน่